สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้วกมธ.ปปช.จ่อเรียกจุรินทร์สอบปมหน้ากาก200ล้านชิ้น พันยศแฉไม่เลิก แก๊งหน้ากากผีเปลี่ยนเป้าหากินนายธีรัจชัย พันธุมาศ สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่า ในการประชุมกมธ.นัดแรก ภายหลังเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎร ในวันที่ 22 พฤษภาคมแล้ว กมธ.จะเร่งเดินหน้าพิจารณากรณีการทุจริตกักตุนหน้ากากอนามัยต่อในทันที หลังจากที่ต้องหยุดไปในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมา โดยจะเชิญนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และอธิบดีกรมการค้าภายในมาให้ข้อมูลอาทิกรณีการระบุมีสต็อกหน้ากากอนามัย 200 ล้านชิ้น แต่ภายหลังระบุว่าเป็นเพียงแค่สต็อกวัตถุดิบ กรณีกระแสข่าวมีทีมงานที่ปรึกษาเข้าไปเกี่ยวข้องกับการกักตุนหน้ากากอนามัยรวมถึงเรื่องจำนวนการผลิตหน้ากากอนามัยของ 11 โรงงาน ว่ามีกำลังการผลิตที่แท้จริงเท่าใด แม้ขณะนี้สถานการณ์กักตุนหน้ากากอนามัยจะคลี่คลายลงแล้ว เพราะประชาชนหันไปใช้หน้ากากผ้ากัน แต่กมธ.จะเดินหน้าตรวจสอบการทุจริตต่อไป ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกักตุนต้องรับผิดชอบ ถ้ามีการทุจริตจริง เท่ากับเอาความเดือดร้อนของประชาชนไปหาผลประโยชน์ นายธีรชัยกล่าว ด้านพันยศยังแฉไม่เลิก แก๊งหน้ากากผีเปลี่ยนเป้าหากิน หลอกคนขายแทนคนซื้อ ปูดตัวละครนายอ ค้าเงินต่างประเทศปลอมบัตรเครดิต โยงบางเพจร่วมขบวนการด้วย ขอประชาชนแจ้งเบาะแสร่วมกันลากไส้ นายพันยศ อัครอมรพงศ์อดีตประธานยุทธศาสตร์พรรคภราดรภาพ เปิดเผยกรณีแก๊งหน้ากากผี หลอกขายหน้ากากอนามัยในโลกออนไลน์ว่า กลุ่มนี้มีการเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ ที่นำโดยนายอ นายแทน นายพานุนามสมมุติ กับเพื่อนร่วมแก๊ง โดยกลุ่มนี้จะเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆ ออกอาละวาดอย่างหนักอีกครั้ง เป็นต้นเหตุของการเปลี่ยนแปลงหรือปั่นป่วนตลาด ซึ่งเมื่อผู้ขายตัวจริงกับผู้ขายตัวปลอมอยู่ในตลาดเดียวกันทำให้ความสมดุลของราคาผันผวน โดยช่วงที่ผ่านมาหน้ากากอนามัยมีความต้องการในตลาดเป็นอย่างมาก จึงเกิดช่องว่างให้เหล่ามิจฉาชีพมารวมตัวกันอยู่ในโลกออนไลน์ หลักการง่ายๆของคนพวกนี้คือการประกาศขายราคาสินค้าให้ต่ำกว่าในท้องตลาดในช่วงเวลาที่มีคนต้องการ ซึ่งเป็นการซ้ำเติมความเดือดร้อนในช่วงที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยแก๊งนี้เปลี่ยนรูปแบบการทำงานหันมาโกงกลุ่มผู้ขายสินค้าแทนโดยหลอกว่าจะนำสินค้าไปขายให้ลูกค้าที่มีอยู่เป็นจำนวนมากจากนั้นก็จะนำสินค้าไปขายในราคาถูกบนโลกออนไลน์แต่เมื่อได้เงินมากลับไม่นำไปคืนให้เจ้าของสินค้าทำให้มีผู้เสียหายหลายรายแต่ก็ไม่กล้าไปแจ้งความเพราะกลัวว่าอาจจะมีความผิดในเรื่องที่มาของสินค้าจึงทำให้แก๊งหน้ากากผีเริ่มได้ใจอีกครั้งส่งสัญญาณกับลูกข่ายให้รีบปฏิบัติการและกำลังออกล่าอย่างหนักนายพันยศกล่าวต่อว่าข้อมูลแก๊งหน้ากากผีที่ตนติดตามและขอข้อมูลจากสังคมนั้นคืบหน้าพอสมควรและจะนำเสนอต่อสังคมรวมทั้งฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้รับทราบต่อๆไป นอกจากนี้ตนยังสืบทราบเบื้องต้นว่านายอที่เป็นหนึ่งในแก๊งหน้ากากผียังทำธุรกิจผิดกฎหมายอีกหลายประเภทหลอกเอาเงินของผู้ลงทุนบนโลกออนไลน์ที่รู้เท่าไม่ถึงการเช่นค้าเงินตราต่างประเทศปลอมการปลอมบัตรเครดิตเป็นต้นตนจะแกะรอยนายอให้กระจ่างหากใครมีข้อมูลของนายอในด้านเหล่านี้ขอให้นำส่งตนได้ใน Facebook ของตนอย่างไรก็ตามมีเพจบางเพจพยายามดิสเครดิตตนเรื่องหน้ากากอนามัยโดยตนทราบว่าเพจนี้ใกล้ชิดกับแก๊งหน้ากากผีที่โดนตั้งข้อหาไปแล้วอีกทั้งยังพยายามดึงผู้ใหญ่บางคนของประเทศมาพาดพิงด้วยการทำแบบนี้ไม่สมควรอย่างยิ่งและขอให้ยุติการกระทำแบบนั้นด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันเดียวกันนี้นายพันยศได้เดินสายมอบหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ให้กับพระภิกษุสงฆ์และประชาชนรอบบริเวณวัดท่ากระบือจังหวัดสมุทรสาครพร้อมแนะนำการดูแลสุขภาพของประชาชนในช่วงนี้และแนะนำประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อการค้าขายหน้ากากอนามัยในโลกออนไลน์เพราะมิจฉาชีพมีมากและหากใครโดนคดโกงกรณีหน้ากากอนามัยและอื่นๆจากแก๊งหน้ากากผีขอให้ส่งข้อมูลให้ตนในทันทีเพื่อที่จะได้ปราบปรามคนเหล่านี้ให้หมดไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้าอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ